เคยกินบ่ครับขนมจีนปลาดุกเปิดมากว่า 70 ปี
วันนี้นะคะขวัญจะพาเพื่อนๆมาส่องนกข้างบ้านกันอีกแล้วค่ะ นกบ้านขวัญนะคะมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามา นอกจากนกเขาที่ทำรังแล้วนะคะ ก็จะมีนกเอี้ยงนะคะ นกกินปี อกเหลือง และวันนี้นะคะ จะมาส่องอีกสายพันธุ์หนึ่งค่ะ ที่แวะเวียนมาบ่อยๆ ก็คือนกปรอดหัวสีเขม่านะคะ วันนี้มาหลายตัวเลยค่ะ ประมาณ 3 ตัวนะคะ และไม่รู้เป็นอะไรค่ะ ชอบมาเกาะที่ต้นทองอุไรมากๆนะคะ หน้า ศาลพระภูมินะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ขวัญหลบอยู่ในบ้านนะคะ ผ่านหน้าต่างส่องดูเขาค่ะ ขวัญออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะตื่นคนนิดนึงค่ะ ต้องเงียบๆแล้วก็แอบ ถ่ายวิดีโอนะคะ ด้านในบ้าน น่ารักเชียวค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ แวะเวียนกันมาเที่ยวบ้านขวัญเนี่ยทุกวันนะคะ แล้วก็สลับกันมาแต่ละสายพันธุ์นะคะ สุดยอดของธรรมชาติเลยค่ะ งั้นขวัญปล่อยเพื่อนๆชมมันไป อย่างจุใจเลยนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อยู่ดีๆระหว่างเราสัมภาษณ์ก็ลุกขึ้นรำอย่างเงี้ยเหรอ
ที่โรงเรียนของเขามีการจัดประกวดมิสควีน ผู้ประกาศเสียงทอง
โชคดีมีโชคใครซื้อเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์อย่าบอกรางวัลที่1 12 ล้าน
ติดตามชมรายการมีข่าวดีมาบอกทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยง 45 นาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง 32
ขอให้สิ่งไม่ดีหายไปด้วยเถิด สาธุ หายจริง โอ้ไม่ได้กระซิบอะไรครับ แค่บอกลุงป้อมว่าอย่าลืมดูรายการสภาทองนะครับ ทุกวันเสาร์เที่ยง 45 ทางช่องไทยรัฐทีวี กดเลข 32 สภาทอง
<laughs>
7 วันเป็น1 สัปดาห์ 4 สัปดาห์เป็น 1 เดือน 12 เดือนมี 1 ปี และ 1 ปีมี 365 วัน
365 วันพบกับพวกเราได้ทุก